สวัสดีค่ะจูนะคะจากเพจจูดี้ที่ดินดีๆสวยๆค่ะวันนี้นะคะจูมีที่ดินนะคะเงินสดเงินผ่อนอยากจะมานำเสนอนะคะราคาถูกมากๆเลยค่ะเพียงตารางวาละ สามพัน บาทเท่านั้นเองค่ะเราไปดูรายละเอียดของที่ดินกันเลยค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะคะขนาดหนึ่งไร่ค่ะอยู่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะเฟสแรกนะคะเราขายหมดไปแล้วหลายสิบแปลงเลยนะคะเฟสนี้เฟสสองมีเพียงหกแปลงเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจนะคะอย่าช้านะคะหกแปลงเท่านั้นค่ะติดถนนลาดยางนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนปากคลองพระอาจารย์นะคะไม่ไกลจาก ถนนสี่เลนนยสามศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะเราไปชมภาพมุมสูงกันก่อนนะคะ ที่ดินราคาถูกๆแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะติดถนนลาดยางมีไม่เยอะนะคะ เฟสแรกเนี่ยร้อยกว่าแปลงติดถนนลาดยางเพียงแค่สิบกว่าแปลงขายหมดภายในเวลาไม่กี่วันนะคะ แล้วลูกค้านะคะที่เป็นเจ้าของแล้วนะคะยังไม่โอนก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ทันทีเลยค่ะ สนใจรีบโทรมาเลยค่ะ
อย่าลืมนะคะที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด เท่านั้นนะคะท่านใดสนใจนะคะแล้วโปรโมชั่นภายในเดือนนี้นะคะจองเพียง สามหมื่น บาทท่านก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้แล้วนะคะเอ่อยอดผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดยอดซื้อนะคะท่านก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้แล้วนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะคะทุกเงื่อนไขคุยได้หมดเลยค่ะติดต่อจูนะคะ ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ แปด สอง สาม สอง สาม จูดี้ยินดีดูแลค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย